เดินด้านหน้านะคะ
เสียสละเวลากันเล็กน้อยสำหรับวันหยุดมาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้เราก็จัดกันเป็นประจำทุกปีนะครับ ครั้งนี้อาจจะ มีกิจกรรมซึ่ง
ถนนคละทุกแถวค่ะ สร้างภาพก่อน ส่วนด้านหน้าเลยค่ะส่วน ขอขอลูกโป่งสวยๆให้ส่วนถือสักลูก สาม สองหนึ่ง เริ่มค่ะ
ปีก็เลยมีการคิกออฟมีการเปิดศักราชใหม่ก็เลยจัด
เอียงนะ มันกระเพ่เล่ไปด้าน ด้านซ้ายนะคะ
ทีมมารวมกันเพื่อที่จะปล่อยขบวนแล้วก็ไปตามจุดต่างๆที่เราวางแผนกันไว้
พี่ยักษ์พี่ยักษ์ค่ะถ่ายรูปค่ะ
ซึ่งแต่ละปีก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับพอพอเดือนเดือนต่อไปหรือระยะ
เดี๋ยวขอพี่มุกด้วย
ครั้งต่อไปก็จะมีการไปลงตามจุด
ขอ ขอเอาหน้าด้วย
ไม่ได้มารวมกันแบบนี้นะครับแต่ก็จริงๆเป็นกิจกรรมซึ่งเราทำต่อเนื่องเพื่อเพิ่มยอดขายให้กับ ที โอ ที นะครับเพื่อเป็นการไปอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า ในพื้นที่ต่างๆ ซึ่ง ซึ่งวันธรรมดานั้นที่เราไม่ออกนั้นลูกค้าก็จะมาหาเราที่ตรงออฟฟิศมาทำศูนย์บริการลูกค้าต่างๆ แต่นานๆประมาณเดือนหนึ่งหรือหรือก็แล้วแต่ว่าความเหมาะสมเราก็จะออกไปบริการลูกค้ายังสถานที่ ต่างๆนะเพื่ออำนวยความสะดวกกับลูกค้าและก็เพื่อเป็นเป็นการจัดกิจกรรมของ ที โอ ทีเป็นประจำทุกปีครับผม
ป้ายลงต่ำเลยค่ะ
ครับครับขอบ